เจ้าแสนฟ้ากับเจ้าแสนเมืองเป็นพี่น้องกัน ป่านนี้ท่านจะเป็นยังไงบ้าง ขอให้ท่านปลอดภัยนะคะ
ฉันเอาของที่เคยมอบให้ มาคืนให้
ขอบคุณค่ะ
คนนั้นเขาดูแลแก้วดีอย่างที่เขารับปากไว้กับพ่อนายแม่นายแน่แล้ว
ค่ะ
ดูแลดียังไงกันถึงได้เข้าใจว่าแก้วขโมยของไปจากฉัน ดูเขาเกรี้ยวกราดมากนะ จนไม่น่าเชื่อว่าเขาเป็นคนดีจริงๆอะ
เขาเข้าใจผิดค่ะ
แล้วมีอีกอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าแก้วนะขโมยของบางอย่างแล้วไม่ยอมคืน ของนั้นคืออะไร
ของนั้นเต็มไปด้วยอันตราย คุณอินทร์อย่าไปใส่ใจเลยค่ะ
แก้วบอกว่าจะไปคืนเจ้าของ ส่วนเขาบอกว่าจะไปคืนเจ้าของ สรุปแล้วใครเป็นเจ้าของกันแน่
คนที่หนูจะเอาไปคืนคือเจ้าของจริงๆค่ะ
เรามาพูดถึงเรื่องของเรากันดีกว่า ฉันขอมั่นแก้วนะ
คุณอินทร์จะทำอะไรคะ
พี่สูนเอาผลไม้มาเยี่ยมขวัญแก้วค่ะ
ของเยี่ยมจากทิพย์คนเดียว
ขอบคุณมากนะครับ แต่ที่นี่ผลไม้มากเกินพอแล้ว ผมดูแลเธอได้
เรา พี่เอาอาหารสุขภาพมาด้วยน่ะแก้วพาพี่ไปสวัสดีแม่นายกับพ่อนายทีนะ
ได้สิคะ ไปค่ะ
คุณจงใจมาขัดขวางชัดๆแก้วกำลังจะรับมั่น
ยินดีด้วย แต่ผมแค่บังเอิญมาพอดีไม่ได้จะมาขัดขวาง
พวกคุณมาตอแยกับเธอมากมายทำไม
แก้วกับผมมีเรื่องสำคัญให้ต้องต่อแยกัน
ช่างลึกลับเหลือเกินนะ อ๋อ แล้วทำไมถึงเรียกเธอว่าขวัญแก้ว
เธอบอกให้พวกเราเรียกอย่างนั้นเองถ้าคุณอยากรู้มากนะก็ไปถามเธอเอาเองแล้วกัน
อายุแค่นี้จะมั่นแล้วเหรอ
ไม่ใช่นะคะ
งั้นก็แสดงว่าคุณอินทร์ทึกทักเอาเอง ทำไมแก้วไม่ปฏิเสธเขาล่ะ
พี่ทิพย์มีเรื่องอะไรจะคุยกับหนูอีกไหมคะ
ขอโทษนะที่พี่ถามเรื่องส่วนตัวน่ะ คุณน่าโทรมาถามพี่ศูนย์ว่ารู้จักผู้หญิงที่ชื่อปานแก้วไหม
ทำไมพี่นาฏถึงอยากรู้เรื่องนี้ล่ะคะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงสนใจชื่อนี้มาก
ปานแก้ว
หนูไม่อยากชื่อปานแก้ว เพราะมันเป็นชื่อที่หนูอยู่ในบ้านหลังนั้น
ก็คือ บ้านคุณนายทองเย็น
ค่ะ แล้วพี่ทิพย์บอกพี่นาฏเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
พี่ก็ตอบปัดไปว่าไม่รู้น่ะเพราะว่าจะมาถามขวัญแก้วก่อน
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้เกียรติหนู ถ้าหนูเจอแม่เนี่ย หนูจะบอกเรื่องนี้ด้วยตัวเอง หนูอยากเจอแม่มาก แต่มันยากเย็นเหลือเกินค่ะ
ขวัญแก้ว พี่จะพยายามช่วยตามสืบเรื่องแม่ของขวัญแก้วเองนะ
ขอบคุณมากนะคะพี่ทิพย์
แล้วก็อีกเรื่อง คุณน้อยเธอคร่ำครวญร้องไห้อยากมาหาขวัญแก้ว น่าสงสารมากเลย
หนูเองก็นึกถึงท่าน ห่วงใยท่านตั้งแต่แรกเจอ หนูก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันค่ะ ว่าทำไมหนูถึงรักท่านได้มากขนาดนี้
นั่นสิ แต่เพียงแค่ขวัญแก้วจะยอมให้ท่านมาทางพี่ก็จะตอบรับท่านให้นะ
แต่หนูกับ
พี่ศูนย์ใช่ไหม พี่ศูนย์นะเป็นห่วงขวัญแก้วมากนะ แต่ที่เขาเครียดก็เพราะว่าภาระที่เขาต้องแบกรับไว้ ไหนจะศัตรูที่ตามล่ารอบตัวอีก ถ้าเขาได้ของที่อยากได้เจอคนที่อยากเจอทุกอย่างก็จะคลี่คลายเองแหละ
แต่เขากลับเชื่อว่าบัวเรียวคือขวัญหล้า คือคนที่เขาต้องการเจอและเป็นเจ้าของกำไล
เธอจะไปที่ไหนใจของฉันก็ไปกับเธอเส้นทางที่ต้องเจอจะไกลแค่ไหนไม่หวั่น ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ